ตลอดทัวร์กันมาทั้งวันแล้วนะฮะวันนี้คู่เลิฟขอปิดทริป ด้วยการพาสองพี่น้องเต็งเต็งเต็งเตรงไปหาของอร่อยหม่ำกันดีกว่า <laughs> เมืองเพชรบุรีของเราเนี่ยถือว่าเป็นอาณาจักรของอร่อยเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยขนมจีนทอดมันอร่อยทุกร้าน <laughs> กากินหมดเลยละแต่สำหรับร้านที่คู่เลิฟของเรา recommend เลือกมาวันนี้อันนานบอกได้เลยว่าทั้งอร่อยและได้บรรยากาศการนั่งกินเหมือนนั่งในอดีตย้อนเวลาไปประมาณนั้นเลย เริ่มกันที่ร้านขนมจีนแม่อ้อย
ใช่
ถ้ามาเพชรบุรีแล้วไม่กินขนมจีนซาวน้ำนะไม่รู้จะมาทำไม
ค่ะ ค่ะ
มาทำไมเล่นทะเลก็ได้
อืม
แกไม่ต้องตอบก็ได้ฉันไม่ได้ต้องการคำตอบฉันแค่เป็นประโยคบอกเล่าเฉยๆ
อันนี้เป็นน้ำอะไรนะ
อันนี้ขนมจีนซาวน้ำค่ะพี่จริงๆก็มันเป็นของว่างนะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะลองชิมของแหม่มอ่ะ
มันก็มีสิถ้าจะชิมมาชิมทางนี้มา
ส่งมา
โอ้โหมีให้ส่งมาด้วยว่ะฉันอุตส่าห์น้ำลายสอไว้รอตั้งนานดูสิ
คุกอยู่นั่นแหละ
มันต้องให้เข้ากันมันต้องให้เข้ากัน
น่าครบเลย
ต้องเข้ากันด้วย
คนยังไง
ไม่เผ็ด
มันจะอร่อยตรงมีตะลิงปิงนี่แหละใช่ไหมแม่
เอ๊ะใส่ อะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ
ขายนานยังหรอ
20 กว่าปีแล้วค่ะ
ว้าว
ขายก่อนหนูเกิดอีก
นานแล้ว อันนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วค่ะตอนแรกรุ่นแรกเป็นของคุณยาย
ครับชมชิมเชิญมาร่วมกันทำกิจกรรมชวนเซเฮฮาแวะเวียนไปวนมาเที่ยวตามภาษามีภรรยาพบกับชีวิตในหลากหลายรูปแบบออกมาลุยกันไม่ต้องซ่อนไม่ต้องแอบมีหลายอย่างที่เราต้องเห็นกันเยอะมาตลอดทัวร์กันนะทีนะ
แอนจะให้ทุกคนนั่งแบบนี้กินแบบนี้นะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เอกลักษณ์เลยนะ
ใช่ค่ะ
หนูขายมาตั้งแต่แบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แบบนี้ก็ยังอยู่แบบนี้
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าผมเคยกินขนมจีนสาวน้ำแต่เด็กๆมากแล้วก็ไม่เคยกินอีกเลย เนี่ยจนได้มากินเนี่ยรู้สึกแบบ
หนูเพิ่งเคยกินครั้งแรก
รสชาติมัน
อร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
เด็กรุ่นนี้กินไม่ทันหรอก
เคยกินแต่ขนมจีนน้ำยาไม่เคยกินแบบ
ถ้าหนูไม่ไปถึงแหล่งมันนะหนูกินไม่ทันหรอกที่นี่เขาเป็นแหล่งเลย
นี่เขาเข้มข้นนะครับ
มีสับปะรดด้วย
ใช่
สับปะรดกระดิ่งปิงมีกุ้งมีถั่ว
นั่งหม่ำอย่างนี้ได้อารมณ์จริง ๆ ว่าประจ้า <laughs> แวะไปกันได้นะครับ ร้านอยู่ในตลาดตรงข้ามกาชาดนะฮะไปถามดูได้ขายตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นหมดแล้ว
มาวิ
อะไรคะอันนี้
ให้ ฝั่งนี้เขาบอกเคยกิน ข้าวแช่ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอเป็นคนไทยเปล่า
คนไทย
คนไทยเปล่า ขอข้าวแช่ที่หนึ่ง
หนึ่งชุด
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 เขาใช้ช้อน ทองเหลืองด้วย
ทองเหลืองโบราณ
ทองเหลืองอ๋อ
เพื่อให้มัน เย็น
ให้มันเย็นเห็นไหม
ให้มันเย็นข้าวปลาเย็น
อย่างนะ
อันนี้ปลา
อันนี้กะปิใช่ไหมอันนี้คือจะมีไชโป๊
อันนี้กะปิทอด
อ๋อ
นิดหน่อย
อ้าว
อ๋อ
ขายนานยังแม่
54 ปี
กี่รุ่นแล้วเนี่ย
เนี่ยรุ่นป้าเนี่ยนะ50 ปีอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ป้าขายตั้ง2502นะลูก
ขายตั้งแต่ตอนเรา2 ขวบเหรอ
ตั้งอายุ17 อันนี้ 56 71นะลูก
หนูยังไม่เกิดเลยอะ
อันนี้71เนี่ย
โอเควิ
กินยังไง
อ๋อหนูไม่อ้วนว่ะ
และตอน
ในโทรทัศน์หนูอ้วน
มาเมือง
ทีวีเราใหญ่ไปเปล่า
ใช่
ซื้อเครื่องเล็กๆดิ
อืม
เห็นหนูเล็กเลยอะ
เหรอ
ตอนแรก
เอานี่ใส่นี่เหรอคะ
ไม่
ไม่ได้เลย
ห้ามเอาใส่เพราะว่าเดี๋ยวมันเสียน้ำเมื่อก่อนตอนมาเมืองไทยครั้งแรกเอาทุกอย่างใส่ในนี้ มันจะมันหมดเลยส่วนกินกับ
กินอะไรกันครับ
นี่ก็
ข้าวแช่
เป็นไหมสวัสดีครับ
ต้องซดน้ำเข้าไปด้วย
ไม่ว่าเฮ้ย
ต้องกินข้าว
แต่เด็กรุ่นใหม่เขาจะรู้สึกแปลกๆวิแปลกๆไหมลูก
อร่อยอันนี้อร่อยแล้วก็อันนี้มันเหมือนมีอะไรผสม
มันหอมหอม
แม่บอกให้ใส่กระดังงา
กระดังงา
แล้วดอกอะไรอีกแม่
ดอกมะลิ
นั่นไงมันมีกลิ่นมะลิใช่แล้ว
ข้าวแช่แม่เอื้อนเนี่ยชุดละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับแม่ถูกจังเลยนะคุณแม่อร่อยเลอค่าสุดเลย ร้านในตลาดตรงข้ามกาชาดนะครับ อย่าลืมนะหม่ำไป2อย่างแล้วยังไม่อยู่ท้องไม่รู้ถึงครึ่งท้องหรือยัง <laughs> จัดเต็มกันต่อดีกว่ากับของหวานเจ้าดังร้านโอทึ่งในกีไอติมรสช่องน้ำตาลสดโอ้น่าทานไปหมดเลย
วันนี้เราปิดท้ายด้วยขนมหวานพี่กีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่กีขายกี่ปีละ
ขายมาก็ประมาณ60 ปีแล้วครับประมาณ
ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
ใช่คุณพ่อขายเนี่ย10 ตังค์
ไม่พูดเลย ไม่ชวนคุยเลยโอ้โหเป็นไงเป็นไง
อร่อยค่ะ
เคยกินมาก่อนไหมครั้งแรกเหรอไอศครีมทุกอย่างทำมาจากน้ำตาลโตนด
ใช่ครับทำเองในร้านหมดเลยครับ
เคี่ยวเองละโอ้โหเคี่ยวกันนาน
โอ้นานมากครับไฟแรงก็ไม่ได้ครับ
มันอร่อยแบบไหนนี่ลองให้ผมฟัง
หวานมันหวานไม่มากด้วย
เวลาไปไหนมาไหนไปสองคนนี้ตลอดไหมพี่น้อง
ส่วนใหญ่ไปด้วยกันแต่ส่วนใหญ่จะมีพ่อกับแม่ด้วยครับ
ไปด้วยกันเป็นแพ็คเลย
เคยทะเลาะกันไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
จริงมีน้อยหนึ่ง
ไม่แต่เขาห่างกันเยอะห่างกันกี่ปี
มันนี่ก็งอนกันแบบ
คือ
แป๊บเดียวอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ผมจะเป็นฝ่ายที่บ่นเขา
แม่ความรู้สึกคือเหมือนแบบเหมือนพ่อกับแม่มากกว่าอย่างพี่กุ้งเวลาบ่นก็ไม่โกรธเพราะว่าเหมือนพี่กุ้งเป็นพ่อพี่กุ้งก็บ่นแม่ก็บ่นอะไรเงี้ย
แต่วิห่วงกุ้งอ่ะ
หนูก็น่าจะเป็นเรื่องสุขภาพมากกว่า
ทำงานหนัก
พี่กุ้งทำงานแบบทำงานตลอดเลยนะคะงานลิเกหยุดก็ยังไม่หยุดทำงานอัดรายการมั่งถ่ายหนังถ่ายอะไรเข้าไปเรื่อยอย่างเงี้ยเขาไม่ได้หยุดเลยก็อยู่อย่างนี้แหละ
ไม่ให้มีใช่ไหม
ไม่หรอกก็ไม่
อยากให้มีใช่ไหม
ถ้าเกิดจะมีแม่ก็
แม่ห่วงมากกว่า
แม่ห่ว
ผมว่ามันอยู่ที่ระยะเวลาคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยเขาแบบเขารักด้วยความเป็นเรารักในอาชีพเราอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ยาก
ถ้าน้องจะมีแฟนมีคู่ออกเรือน
ไม่ได้ก็อยู่ตามกันอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลยตามอยู่ไปตลอด
เขาโตขึ้นเรื่อยๆอ่ะโตขึ้นเรื่อยๆก็แบบ เขาห่วงเรื่องความรักนี่แหละแล้วก็เรื่องงานอยากให้เขาประสบความสำเร็จ
สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ ฟ้าคงไกลไป ขี่คอพี่สูงเอง พี่ชายที่แสนดี
อันนี้มาคู่เลิฟเป็นยังไงมั่งฮะได้กินที่นี่ให้อิ่มหนำแล้วก็คาบกลับบ้านด้วย
ผมจะบอกว่ามันสมใจนะครับวันนี้สมใจที่อยากมาแล้วก็ แล้วมานี่ได้กินแบบของอร่อยอร่อยและอร่อยไม่พอกินจนแน่นอ่ะ กินทุกอย่างอ่ะ
ฟินไหมฟินไหม
ฟิน ฟินตรงนี้แหละน้ำตาลฟินตรงนี้เลย เราขอบคุณมากที่มาคู่เลิฟตลอนทัวร์นะ
อยากมาอีกอยากมาอีกครับ
ยินดี
เอาเพลงชุดใหม่
ครับผมซิงเกิลใหม่เพลงงอนครับฝากทุกคนไปด้วยละกันเลิกงอนแล้วโทรกลับมาหน่อยนะ ไม่รู้การได้เพราะเครื่องเรื่องอะไร เมื่อวานยังดีแล้วมาวันนี้เปลี่ยนไป ด้วยเหตุอันใด พี่ชายไม่รู้สักที
สองพี่น้องค่ะ อาทิตย์หน้าแขกรับเชิญเป็นใครไปเที่ยวด้วยแล้วไปเที่ยวที่ไหนติดตามกับรายการ
คู่เลิฟตลอนทัวร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่อัพก็คือคนดูแล
ครับเป็นเจ้าหน้าที่ครับผมเป็นนักวิชาการประมงประจำโครงการฟาร์มเลตัวอย่างตามพระราชดำริครับ
พี่บ๊อบบี้พูดมาก
พี่บ๊อบบี้พูดสิพี่บ๊อบบี้พูดสิ
เป็นระดับที่ต่ำกว่าเคย
กุ้งรู้จักเคยด้วยนะ
เคย
กะปิใช่ไหม
คนไทยเขารู้หมดแหละมีแต่แกนั่นแหละไม่รู้ทุเรศ
ผมเพิ่งรู้คำเคยมาไม่กี่เดือนแล้วทุกเวลาทุกวัน
ชื่นใจไหมยินดีไม่ใช่แค่สองคนนี้ได้ฝากความระลึกนึกถึงใบเตยด้วย
ทำไมอ่ะ
บ๊อบบี้อยากได้ใบเตยมาเป็นแขกนานแล้ว
แล้ว
มีวิ
โพลิพัทจัดให้